จัดการเลยพี่เมา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันหายตัวขึ้นไปตอนไหนวะ ปลุกของมันเหมือนกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมก็มากับน้องเฟิร์สด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมน้องเฟิร์สลูกพี่พงษ์ครับ
แล้วก็พี่เมาส์นะครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เมาส์ปราบผีนะครับ
ก็วันนี้พวกผมทั้ง3คนเนี่ยก็จะมา location หมอผีอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูลาดราวมาอีกครั้งหนึ่งนะพี่เมาส์นะ
ใช่ครับ
ก็ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยโดนเล่นงานอ้วมเนี่ยนะซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมมากับน้องบาสและก็น้องเฟิร์นนะ ผมเนี่ยคือแบบโดนแบบเกือบทุกวิถีทางเลยนะครับพี่พี่ FC ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเรากับพี่เมาส์แล้วก็น้องเฟิร์นเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะยังไงนะครับพี่พี่ FC ก็ก่อนอื่นนะผมต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่พี่ FC โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมและพี่เมาส์แล้วก็น้องเฟิร์นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปข้างในกันเลยครับพี่พี่ FC พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับพี่พี่
ใช่ครับ
FC ไป รอบที่แล้วคือผมโดนสะกดจิตนะพี่เมาส์ โดนสะกดจิตแล้วก็
ก็เหมือนว่ารอบที่แล้วก็โดนสะกดจิตนะพี่
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็อยู่ๆเนี่ยผมไปดูในคลิปนะผมเนี่ยบีบคอน้องเฟิร์สทั้งๆที่ผมไม่รู้เรื่องอะ น้องเฟิร์สเนี่ยตาเหลือกเลยอะพี่
ก็คือโดนหมอผีเขมิง
ใช่
ยังไง
ใช้สะกดจิตอะ
แบบยังไม่เลิกลานะครับพี่
เหมือนข้อมันยังอยู่อะพี่
ใช่
เฮ้ย
ไม่รู้ถอดจิตได้หรือเปล่า
พี่เมา
ฮะ
ใครวะ
ไม่รู้
ใครวะเฟิร์ส
มึงมาอีกทำไม
เฮ้ยระวัง ใครอะ
ไม่รู้วะ มึงเป็นใคร เฮ้ยหมอผีเขาไม่เห็นจริงด้วย
ใครสั่งให้มึงมา
เฟิร์ส
แล้วมึงวันนั้นมึงทำน้องมันทำไม
พี่เมาจัดการเลย
ฮะ
น้องมึงมาทำกู
กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย
ก็ตามที่มี
น้องยังไม่ทำอะไรเลยนะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรเดินบนต้นไม้ไม่รู้ พี่เมา ผมได้ยินเสียงอะไรเดินวะ
ไม่รู้งั้นรู้มันไหมฮะ เออมันปล่อยของปล่อยวิชาไว้ครอบคลุมอะไรไว้วะ
ไม่รู้ผมว่าบอก
ตัวมันนะ <coughs> แล้วมึงทำน้องมันทำไมเราสะกดน้องมันทำไมน้องมันทำอะไรให้ ฮะ น้องมันทำอะไรให้มึง
เฟิร์ส เฟิร์ส
จะกด
เฟิร์ส
วิญญาณพี่อยู่ทำไม
น้องมึงมายุ่งกับกู
ยุ่งอะไร
พวกผมเนี่ยยังไม่ได้ยุ่งอะไรเลยพี่
ยุ่งอะไรน้องยุ่งอะไรมึง
คือวันนั้นพวกผมเนี่ยจะมา
ฮะ
เหมือนมาสำรวจครับพี่ FC
น้องมันก็มาดีแต่มึงสะกดจิตน้องมันมาเพื่ออะไร จะไปมาเป็นทาสบริวารพวกมึงเหรอ
ใครแค่
ไม่รู้ที่เทียนไว้เพราะอะไรนะ
เหมือนมันกำลังหยดน้ำตาเทียนนะพี่
ไม่รู้ ว่ายังไง
พี่ลุยเลย ไหวไหม
ออกไป
ระหว่างมนต์ดำกับมนต์ขาวพี่วันเนี้ย
แล้วมึงทำน้องมันทำไม น้องมันให้มาดูเนี่ยว่ามึงสะกดมัน มึงสู้กูใช่ไหมมึงจะสู้กับสารเซ่กูใช่ไหม นิ่งว่ะ
เฮ้ยพี่ ระวังตัวด้วยนะ วันนี้มันมาแปลกว่ะพี่ไม่เหมือนรอบที่แล้ว
แต่ระวังตัวด้วย
รอบที่แล้ว
แต่ลองวิชานี่เขาสอนเหมือนกันแต่มันมีสองวิชานะเพื่อน
จ้า
จะ ไม่ใช่จะ
มึงมายุ่งกับกูทำไม
มึงทำน้องมันทำไม
ออกไป
กูไม่ออกมึงก็ต้องออกไป
กูไม่ออก
นี่ก็อยู่ของกูเฉยๆ
มึงมากูจะจับมึงพันสายสิญจน์ไว้มัดไว้กับต้นไม้เนี่ย กูจะสะกดมึงถ้ามึงลงมา
เฮ้ย
กูลงอักขระสายสิญจน์ไว้แล้วมึงลงมากูจะจับมึงพันไว้กับต้นไม้ กูไม่กลัวหรอกวิชามึงอะ
PFC เฮ้ย เฮ้ย
น้ำตาเทียนมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เฮ้ยพี่เมาส์ระวัง
มึงเล่นเทียนนะกูใช่ไหม มึงลงมา เดี๋ยวกดมึงได้ทูบเนี่ยแหละ มึงลงมา
พี่เมาส์จัดการเลย
เดี๋ยวสะกดเขียนหัวมึงได้ทูบเนี่ยแหละทูบ วิชาอาคมกูเนี่ยแหละอ่ะมึงใบไม้ กูมีวิชาทูบอยู่ไม่ต้องกลัว ตามเข้ามา กูจะกดมึงด้วยทูบลงเจอกู
จัดการเลยพี่เมาส์
เฮ้ยมันท่องคาถาระวังตัวด้วยนะ โดนกูมึงโดนสะกดได้ทูบแน่ดูข้อใครจะแรงกว่ากัน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันหายตัวขึ้นไปตอนไหนวะ อยู่ๆมันหายตัวขึ้นไปได้ไงวะ พี่เมา พี่เมาพี่
อาจารย์มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
อะไร
พี่เมา
วะ
พี่เป็นไร
ไม่รู้อยู่ดีเป็นสลบไป
พี่วูบลงไปเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยได้สติยังพี่
กำลังต่อสู้กับมันอยู่
มันหัวเราะชอบใจใหญ่เลย
ของให้ในมือกูรู้
พี่ อย่าไปยอมมันนะ ทูบพี่อยู่เนี่ย
ทูบดับแล้วมั้ง โอ้ทูบไม่ดับ
อย่ามายุ่งกับก
หลังท่องวิชาเมื่อกี้เนี่ย
ู
อยู่พี่สลบไปประมาณสัก10 วิได้อะ
ใช่ ไม่รู้ว่าของหายไปไหนหมดแล้วพี่เว้น
พี่จำผมได้ปะเนี่ย
ไอ้ได้มันได้แต่ไม่รู้ว่าของหายไปไหนหมด
เฮ้ย อยู่พี่เมาส์เป็นไรวะ
ของหาย
อย่ายุ่งกับเทียนอันนี้นะเทียนวิชาของมัน เนี่ยดูของว่าของอยู่ครบป่ะเอ้า โอเค เดี๋ยว
พี่มันทำอะไรพี่อะ
ไม่รู้มันท่องคาถามามันเป่ามนต์ของใส่พี่หรือเปล่า พี่ก็สู้มันเต็มที่
อยู่ๆพี่สลบไปเลยเมื่อกี้
เหรอ
อย่ามายุ่งกับกู
ไม่รู้สึกตัวเลย เดี๋ยวมึงเจอกูกูเอาคืนแล้วรอบเนี้ย
อย่ามายุ่งกับกู
กูไม่เคยทำอะไรพวกมึงนะ
ของมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เดี๋ยวมึงเจอกู
พี่เมา
อีห้าหนึ่งเพอแล้ว
เฟิร์สเราออกมาไกลๆของพวกนี้เดี๋ยวเข้าตัวเรา
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ไป หวังของกูใช่ไหม
มึงจะสู้กับกูเหรอ
ไปกูจะสู้มึงมึงทำร้ายกูก่อน
เฮ้ย
มึงเห็นไหมกูถืออะไร
กูไม่กลัว
เมื่อกี้มึงทำอะไรใส่กู กูทำคืนนั่นแหละของกลับไปหาตัวมึง
จะ
พ่อแกช่วยลูกไว้
มึงเรียกมาให้มัน
เหมือนพี่เมาจะเรียกพ่อแก่มาช่วยนะ รีบเบอร์แบบ
มึงทำอะไรลูกศิษย์กู
มึงออกมาแล้วเหรอ
มึงทำอะไรลูกศิษย์กู
พี่เมา
มึงทำอะไรลูกศิษย์กู
พี่เมา
กูไม่ใช่พี่เมา
เฮ้ย พี่เมา
กูไม่ใช่พี่เมากูคือพ่อแก
เฮ้ย พ่อแก่จะมาเฟิร์ส ตอนนี้ก็เหมือนของจะสู้กันแล้วนะ มันก็พนมมือ
ทำอะไรลูกศิษย์กู กูบอกมึงแล้ว ว่ามึงอย่ายุ่ง บอกมึงแล้วนะ
กูไม่กลัว
มึงไม่กลัวใช่ไหม มึงอยากเจอของดีใช่กูใช่ไหม
พี่ FC ดูเอกลักษณ์ไม่เหมือนพี่เมาเลย
เดี๋ยวมึงเจอกู จะเสกคาถามึงตกก้อนหินเลย
ลองเคย
เดี๋ยวมึงตกก้อนหิน
เฮ้ย พี่เมา พ่อแก่ครับ ลืม
ไอ้ออกไป
พ่อแก่ครับจับมันมัดกับไซสินได้ไหมครับพ่อแก่เอาไปเลย
ไม่อยากทำมัน
คือมันอยู่แล้วมันทำลายประชาชนครับพ่อแก่ทำลายชาวบ้านครับ
เดี๋ยวบอกมันแล้วว่าอย่ามายุ่ง แล้วบอกมันจะลูกศิษย์กู
พ่อแก่ช่วยเอามันไปทีครับ
มึงร้อนจนอยู่ไม่ได้ จงออกไป ที่แห่งนี้ไม่ใช่ของพวกมึง บอกแล้วมึงอย่าทำลูกศิษย์กู
เพล มายา
อย่าเข้ามานะ เฮ้ย เล่นกับกูใช่ไหม
พ่อแก่เมื่อมันจะปลุกของมันเหมือนกันครับ
เดี๋ยวมึงเจอหยดน้ำตาเทียนกู เฮ้ย เอ้ย ไอ้
บเลยไอเชื่อ
เดี๋ยวหยดน้ำตาเทียนกูเข้าไปมึง ของมึงว่าดีใช่ไหม มึงเข้ามา ไป ออกไป
พ่อแกเหมือนมันปลุกของมันเลยครับ
ไอ้
อะไรวะ ตัวอะไรวะ
ลิงบอกพี่
ไม่รู้
มันจะอยู่ไม่สุขนะ
หนุมานหรือเปล่า
ของมันอะจะกลับไปย้อนหาตัวเองของมัน
ลิงลมหรือหนุมานนี่แหละ
ข้อมันคืออะไรครับพ่อแก
ไม่รู้ว่ามันเลี้ยงอะไรไว้ เนี่ยมันร้อนรนมันอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ก็ออกไป
พ่อแกระวังครับ
ออกมา เข้ามา ไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะเพื่อน ไป ขึ้นหินขึ้นที่มึงไป อย่าทำร้ายมึงนะ มึงเข้ามา กูจะเขียนมึงสะกดมึงในทูบเนี่ย มึงเข้ามา เข้ามา กูสะกดมึงในทูบเนี่ย เขียนไว้เจิมไว้หน้าผากมึงเลย กูบอกมึงแล้ว
จัดการเลยพี่เมา
ไม่ใช่พี่เมาพี่
เอ้ยจัดการเลยครับพ่อแก ไม่ตอนนี้น่าจะเป็นพี่เมาแล้วมั้งพี่เมา
ยัง
ลุยเลยครับพ่อแกไปเลยสะกดเป็นตรงหน้าผากเลยครับ
แค่สู้กับลูกศิษย์กูก็พอ วิชามึงไม่ได้ถึง กูหรอก กูส่งลูกศิษย์กูมาสู้มึง ระวังตัวนะ
พี่เมา
ระวังตัวนะ
อันนี้ใช่พี่เมาเปล่า
ใช่
เมื่อกี้พี่เป็นอะไรพี่
ไม่รู้ พี่เป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้พ่อแก่เข้าแล้วพี่
ใช่พี่เรียกพ่อแก่พี่มาช่วย
พี่ไปสะกดวิญญาณมันเลยจับหัวมันเขียนตรงหน้าผากเลยพี่กับทูบอะ เห็นพ่อแก่บอกเมื่อกี้เขาบอกให้พี่อะไปจัดการมัน บอกจับตรงหน้าผากสะกดวิญญาณเลย จับหัวมันเงี้ยพี่ อันนี้เหมือนมันปลุกของมันอยู่อะพี่เมา นี่นะ จับเลยพี่
เรียบร้อย อุ้ยสู้
พี่ได้เอาหมอมาไหม
ไม่ได้เอามา
หมอผีอะนะ
ไม่ได้เอามา
อันนี้มันไม่ใช่ผีมันเป็นหมอผีเหมือนกันพี่ FC มันอาจจะเป็นปอบเลยก็ว่าได้พวกนั้นถ้าของเข้าตัว
เนี่ยของเข้ากลับหาตัวมันนะ
ใช่ไหม
<coughs> ใช่ของเข้ากลับหาตัวมัน
แล้วทำไงต่อดีพี่
เดี๋ยวพี่ไล่ของแบบว่าไม่ให้มันมีวิชาอาคมอีกต่อไป
ไม่เป็นไรพี่ปล่อยให้มันไปเป็นตามยถากรรมมันก็นำชั่วมาเยอะ
ให้ของกลับเข้าหาตัวมันเองใช่ไหม
ปล่อยมันอย่างนี้เลยพี่
ก็คือเราไม่ต้อง
เราไม่ยุ่งอะไรแค่ปราบมันอย่างเดียว
ก็คือไม่ต้องแบบเอาของออกจากตัวมันใช่ไหม
ใช่
แต่ของวิชามันน้อยลงใช่ไหม
ให้พี่ FC คอมเมนต์กันมาดู ว่าเราควรทำไงกับมันดี เอาเท่าที่พี่ทำได้พี่ตอนเนี้ย
อันนี้คือสะกดมันไว้แล้วแต่ คือพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บมันก็จะหายไปเพราะมันอยู่ไม่ได้นะพี่เพื่อน มันร้อน
วันนั้นผมมานี่ผมเจอมันนะพี่ตอนกลางวันเลย
ก็คือตอนนั้นมันมีวิชาอยู่ไงคือตอนนี้คือเราแบบ ปล่อยวิชาออกมันออกไปเยอะแล้วก็คือปล่อยวิชาแบบให้ไปที่อื่นไปพูดไปเกิดมั่งอะไรเงี้ย
ก็คือลดวิชาไปเมื่อเราพัดถุงอันเนี้ยครอบอะนะ
ใช่ ใช่ครับ เดี๋ยวถ้ามันมาทำร้ายชาวบ้านหรือมาก่อกวนชาวบ้านอีก
แล้วถ้ามันยังฤทธิ์เหมือนเดิมอะพี่แปลว่าของมันแน่จริงใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวรอบหน้า
อันนี้มันมีโอกาสไหม
โอกาสอะมันมีน้อยแต่ถ้ามันไม่เลิกทำร้ายมายุ่งชาวบ้านหรืออะไรเงี้ยแบบว่ามาหาเรื่องหรือมาสะกดอะไรชาวบ้านอย่างเงี้ย
มันน่าเป็นปอบได้หรือว่า
รอบหน้าพี่จะเอาเลือด หรืออะไรมาแบบสะกดตรงหน้าผากมันก็คือเขียนเป็นอักขระเป็นยันตรงหน้าผากมันเลยก็คือ ให้มันหมดฤทธิ์ไปเลย ก็คือจะเอาเลือดหมูเลือดไก่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นปอบหรือเปล่าเราก็จะรอเลือดหรือเลือดหมาดำมา ลองสาดดูใส่มัน ว่าคือให้มันแบบยังไงล้างวิชาไปเลยถ้าคือเลือดหมาดำเนี่ยคือล้างวิชาไปเลย
และนี่มันเป็นจะเอาไงกับมันต่อดีพี่
ก็คือบอกให้ปล่อยมันไปก่อน ก็พี่ๆเพื่อน
ปล่อยมันตามแบบปล่อยมันเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ก็คือให้มันไปรักษาตัวหรืออะไรหรือ
ไม่ต้องให้มันรักษาตัวเราก็ปล่อยมันอย่างเงี้ยแหละ
<coughs> ใช่ แต่รอบหน้าคือถ้ามันยุ่งกับชาวบ้านอีกหรือมันสะกดน้องมาอีกหรืออะไรเงี้ยให้มาบอกพี่พี่จะเลื่อนหมาดำมาคือมาสะกดมันมาล้างวิชาอาคมมันหมดเลย
เอาเลือดพวกผู้หญิงประจำเดือนไม่ดีกว่าเหรอพี่
เลือดหมาดำดีฝ่าส่วนมาก เพราะไอ้พวกนี้วิชาหมดไอ้มันเป็นทรายดำเราต้องเอาแบบ เลือด หมาดำหรืออะไรเงี้ยมาล้างมัน เหม็นก็ได้แต่มันของสกปรกเกินไปแล้วก็คือเราเอาเลือดหมาดำดีฝ่า
อืม
มาสะกดมันหรือคือมาล้าง วิชาอาคมมัน
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอาไงดีเรากลับกันก่อนไหม
พี่จะปล่อยมันอย่างนี้กันเลยเหรอ
ปล่อยไปเลย
เอาไส้สินมัดไม่ดีกว่าเหรอพี่ พี่เอาไส้สินมัดไว้กับต้นไม้เลย
ไม่ต้องก็คือถ้ามาใส่สินไว้ก็คือเขาจะไปไหนไม่ได้
ก็ปล่อยมันอย่างเงี้ยแหละ
เราปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ เราไปดีฝ่าพี่เพื่อน
แล้วของพี่เนี่ย
อันนี้ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละเราจะไปยุ่งกับของนี้ คือเราปล่อยทิ้งไว้เลย ถ้าหมดนี่ปุ๊บคือเช้าพอดีเขาก็จะไป ถ้าไม่ไปอยู่ตรงนี้ถ้ารอบหน้าทำร้ายชาวบ้านหรือทำร้ายพวกน้องๆอีก พี่จะเอาเลือดหมาดำมาสะกดหรือมาล้างวิชาออกไปเลย
แล้วก็เลยดำด้วย
โอเคครับโอเคงั้นอะเดี๋ยวเราลงเดินทางกลับบ้านเลยดีกว่าอันนี้ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละใช่ไหมพี่
ใช่
โอเคครับพี่ FC ผมก็จะขอปล่อยไว้อย่างนี้นะส่วนพวกผมก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านกันนะส่วนในนี้เนี่ยพี่เมาบอกซึ่งตอนเช้ามาเดี๋ยวมันจะไปเองนะครับ แต่เราเองเราไม่ได้ทำอะไรมันมากนะก็แค่ป่าไปแค่ชั่วคราว แต่ถ้ามันยังแบบ จิตใจอำมหิตนะครับหรืออยากจะล้างแค้นมันก็อาจจะอยู่ต่อนะแล้วมันก็อาจจะมีโอกาสในการฟื้นตัวใช่ไหม
ใช่
โอเคจึงนั้นเราก็จะเดินทางกลับไปนะ
ไปครับ
ครับผมก็เดี๋ยว FC ไม่เชื่อขอดูพ่อแก่พี่ดีกว่าที่พี่ปลูกมาเมื่อกี้
เนี่ย
มีจริงนะพี่ FC นี่นะผมเชื่อนะคนอื่นไม่เชื่อผมเชื่อเพราะว่าผมเคยเจออยู่2 ครั้งละ นะครับ
เราคือเราสักมาก็คือนับถือเขานะครับ
พี่เคยไปครอบครูทุกปีนะ
นับถือ ใช่ครับ
พี่เมาครอบครูทุกปีนะครับ
ใช่ครับ เราต้องไปครอบครัวทุกปีนะครับพี่เพื่อน
โอเค ไป
ไปครับ
ก็ตอนนี้นะครับพี่ FC ผมและพี่เมาก็ได้เดินทางออกมาแล้วนะซึ่งหมอผีเขมรเราก็ได้เก็บไว้ตรงนั้นแหละนะครับเราไม่ได้ทำอะไรกับมันนะซึ่งก็แค่สะกดไอ้ป้าไปตรงเอาเทียนเนี่ย
ใช่ครับ เอาทูบ
จะ ทูบใช่ไหม
ใช่ครับ
จัดการมันนะแต่ไม่ได้ขั้นรุนแรงขนาดนั้นนะครับแต่ถ้ามันยังแบบเข็ดอยู่นะมันก็คงจะหนีไปแต่ถ้ามันอยากจะล้างแค้นเนี่ย มันก็คงน่าจะฟื้นตัวแล้วก็ เล่นของหนักกว่าเดิมผมว่า
ใช่ครับ
พี่เมาบอกหรือว่าอาจจะเป็นบ้าได้เลยเนี่ยตอนนี้อาจจะกลายเป็นพวกผีปีศาจหรือว่าปอบกระหังกระซุ่มกระสืออะไรได้หมดใช่ไหมพวกเนี้ย
ใช่ครับ
ก็มีโอกาสนะพี่ FC แต่ผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วกับไอ้พวกเนี้ยแต่ก็มาช่วยปราบนะเพราะมันเดือดร้อนแล้วมันรอบที่แล้วเราก็เดือดร้อนกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปหน้าผมจะไปทำคลิปที่ไหนก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคเดี๋ยวไงเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีแล้วก็น้องเฟิร์ส
ลูกพี่พงครับ
แล้วก็พี่เมาส์
เมาส์อาจารย์เมาส์ป่าพีนะครับ
ก็ขอลาพี่ FC เนี่ยแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ